เปิดคำพูดหนุ่มกรรชัยขอวิงวอนสังคมเรื่องนี้ปมสมรักเด็ก สิบเจ็ด จากใจกรรชัย วิงวอนเรื่อง จากประเด็นร้อนฉ่าระหว่างสมรักคำสิงห์กับเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปีที่สังคมให้ความสนใจอย่างมาก ต่างแสดงความคิดเห็นกันสนั่นโซเชียล โดยวันนี้ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านคุณพ่อและคุณตาของเด็กสาววัย สิบเจ็ด ออกรายการโหนกระแสพร้อมกับกันจอมพลัง และนายวัชรินทร์ ภานุรัตน์ รองอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวน โดยมีบางช่วงบางตอนพิธีกรรายการหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้แสดงความคิดเห็นบอกว่า สิ่งหนึ่งผมอยากจะขอวิงวอนจริงๆ ไม่ว่าตัวผู้หญิงหรือฝ่ายหญิงเยาวชนอายุ สิบเจ็ด คนนี้ เขาจะหนีเที่ยว หรือเขาจะแต่งตัวไม่เรียบร้อย โกหกที่บ้าน หรืออะไรก็แล้วแต่ อย่างที่ท่านคิด สุดท้ายณวันนี้สมรักก็เป็นคนหนึ่งที่ผมรู้จักในวงการ แต่ถ้าเราพูดอย่างตรงไปตรงมาณวันนี้ผู้เสียหายถือว่าเป็นเหยื่อ เพราะฉะนั้นอย่าไป เบมเหยื่อ สุดท้ายด้วยกระบวนการยุติธรรมจะตัดสินเอง และถ้าวันหนึ่งคุณกำลังด่าคนนี้ว่าผิด วันหนึ่งศาลท่านตัดสินว่าเขาไม่ผิด คุณจะทำยังไง วันนั้นกลับมาแก้ไม่ได้นะครับ หรือสิ่งที่คุณกำลังพูดอยู่น้องเขาเปิดเห็นขึ้นมา แล้วเขาฆ่าตัวตายขึ้นมา หรือทำอะไรขึ้นมา ไม่มีใครรับผิดชอบได้ สุดท้ายคุณก็พูดว่าแสดงความเสียใจด้วยนะ มันชดเชยกันไม่ได้ สิ่งที่ทำได้วันนี้คือหยุดพิมพ์ด่า ปล่อยให้เป็นกระบวนการยุติธรรม